แพ้ไอ้มามื้อนี้มาโปรเจ็บเพิ่นข้าได้มา ปัวไข้เพิ่นก็ดี อีแม่เอ้ย มาฮอดแล้ว เรื่องบ่มีเจ้าอย่าหาได้ล่ะ เรื่องว่ามาเจ้าอย่าเชื่อเรื่องบ่ควร อ๋อ อ๋อ อย่าหาซะ แพ้มาฮอดแล้ว มาโปรเจ็บเพิ่นข้าได้มา ปัวไข้เพิ่นก็ดี แพ้มาฮอดแล้ว ยืนมันมัน สันคิงให้มันเที่ยง ลมสิห้อยเด้อ 500 มา แพ้มามื้อนี้ เจ้าอย่าตั๋วเด้อ ตกกาเดินหาเจ้าก่อนคนในเพียง อีแม่เอ้ย มามื้อนี้ อ๋อ กากากะถาเอ้ย เจ้ากาเก่ง อ๋อ แพ้เป็นยังไง สามมื้อนี้สี่มื้อไข้ในเนื้อบ่สบายบ่ล่ะ อีพ่อเอ้ย มามื้อนี้ โอ้ย สั่งมาลามาเฟือง สั่งมาเหลืองกล้วยบ่มเด้อ มีว่ามาแต่ไฮ่ทุ่งนาบ่ล่ะ นานาทุ่งกว้าง นานามีนามี เออ จะหลายบ่อน คันนาเนื้อเพิ่นข้าได้นาเพิ่นก็มี มีว่ายืนแม่ลา ยืนมันมัน สันขี้ให้มันเที่ยง แพ้ไอ้มาแต่ไสเด้ หรือว่าปากแหลก คันว่าแค่ ป่ากว้างดึงถึงใส่วัง อีพ่อเอ้ย มีอยู่บ่ มาแต่กุน้ำบ่ก็สาลามาหา แพ้เอ้ย ยืนมันมัน สั่นคิงให้มันเที่ยง อีแม่เอ้ย มาแต่ไฮ่ทุ่งนาหาบ่ มานาทุ่งกว้าง นานานี่นามีเอ้ย จะได้บอน คันนาเหนือเพิ่นกาได้ นาใต้เพิ่นกามี อีพ่อเอ้ย มีบ่คัน 16 แผ่นฟ้า 15 แผ่นดินเนาะ มีบ่มาตะลงไปใต้ไปไทยเอ้ย มึงไปเที่ยว เอา พ่อเอ้ย แม่จริงแท้ บ่ให้นอนกะนอนเวลา คันวาริกากากาถาเอ้ย เจ้ากาเก่ง คันสามทีจังสิเสือ คันสามเทื่อจังสิเอาได้คำเอ้ย แพ้เอ้ย มาแล้ว เจ้าอย่าตัวเด้อ ตกกาเดินหาเจ้าก่อนพ้นเลยคำเอ้ย พ่อเอ้ย มามื้อนี้ ผิดในหอห้องกว้าง เฮือนซานของเขาอยู่นี่บ่ ยืนแม่ลา ยืนมันมัน สั่นขี้ให้มันเที่ยง แพ้เอ้ย มีว่าคำลือแล้ว เสือแล้วเอ้ย กินไก่ คันหากินไก่น้อยตามบ้านในด้านหมู่เขา มีอยู่บ่ คันบ่ได้เจ้ากาทอง คนร้องเจ้ากาง่าย คนเฮ็ดเจ้า บ่แม่นในบ้าน ไม่มีสักคนเลย ทางอื่น วงเจ้าไปทางไกลพู้น เออ เขาปั้นหุ่นแล้วเขาก็ยิงเลย ยิงแล้วเขาก็ใส่คาถาแล้วเขาก็บีบเลย บีบหน้าเอิกเจ้านี่ แน่นอึกลึกแล้วก็ขึ้นมาใส่จอคอล่ะ คือแขนเข่านี่ เขาจะให้จบเลย โห เฮ้ย เก่งแท้บักอันนี้ เขาบ่ได้เอิ้นยาคูเด้ เขาเอิ้นว่าเก่งแท้บักอันนี้ ลายเต็มเบิดกระโต เฮ้ย ลองมาเลย แต่เรื่องราวก็ไม่เท่าไหร่หรอก ติดมาแต่ทางอื่นพู้น เก่งขนาดเลย ใช้ได้ คิดว่าใช้ได้ ไปนั่งใส่อีเบะทางผู้มาเลยแม่พี่ เอาเบิ่งไข่พี่
เอานี่
นี่ เบิ่งแน่นี่ อ้าว มันแม่นอหลี ถ้าสุเจ้าแม่นอหลีหั่น สุเจ้ายืนขึ้น ถ้ามันแม่นอหลียืนขึ้นเลย เอานอนลง มันแม่นหมู่เจ้าอะลีฮะ แล้วก็เสื้อสายเลยลอกนี่ก็มาเบิด แม่นแล้วเจ้าเป็นพระ ครับ ซุเจ้าบ่ได้เอาดิบเอาแดงลง เสื้อซุเจ้าพัดกินดิบกินแดง เก้าหีบเก้าปิ้งพออีเบ้ เลือดย่อยคาง ยางย่อยแก้ม เออ เก้าหีบเก้าปิ้ง ไก่ทั้งขน คนทั้งเป็น ก็เศร้าแล้วว่ะ หลวงพ่อเขาก็บ่ได้ยิ่งละแขวฮะ ดี เป็นจังได๋ก็ดี มึงเก่งกูก็เก่ง บ่ได้ถอยเด้อ เออ มันมาตั้งแต่หึงแล้ว เขาเฮ็ดลาวนี่ เขาเฮ็ดได้ เขาเฮ็ดลาว เขาเฮ็ดแต่พี่เฮ็ดตั้งแต่หึงแล้ว แต่เดี๋ยวนี้มันหนักหนาแล้ว มันบ่ได้ถอยหลังแล้ว เขาเฮ็ดอยู่นี่ฮะ
หาไก่หาหยังมา เขาจะทุกๆ หมู่สิเราเองดอก
ถ้าพี่ข้างล่าง แพงเอ้ย สาวผู้ไทยมาแล้ว พัดเสียงลมมาวอนวอน คิดจะเดินพาสาทร ไปวอนอ้ายผู้อยู่
จักปีแล้ว
อ้ายโอ้ย
หลายปีแล้วบ่
มาเด้อ เสือจะลงมาเล่น วันผู้ไทยวันม่วนมาเด้อ แพงเอ้ย เสือได้นั่งนอทางหน้า คันลำนอสินั่งหลัง พายลามลาม คนงามๆ น้องอยู่ แพงเอ้ย แพงเอ้ย ดึกกะดึกนอมาแล้ว ยามนอนเขากะจม คันนั่งหลายเพิ่นจนสูง คันตัวน้องจมอยากนอน อ้ายโอ้ย แพงเอ้ย มาแต่ไสเด้นอล่ะ อังคาเอ้ย บอกหน่อยแน่นอแพงนอ แพงเอ้ย มาในทุ่งนาบาลา สามมื้อดีสี่มื้อไข้ คันในเนื้อบ่สบาย อ้ายเอ้ย แพงเอ้ย ผิดในหอหน้าห้องกว้าง เฮือนซานหมู่เขาอยู่นี่บ่ แพงเอ้ย แพงเอ้ย หรือว่าเมืองนอปากแหลม หรือว่าแค่ปากกว้าง คันนึกถึงเจ้าใจวังสันหอ แพงเอ้ย มาแต่ไส เด้โนลา ไว้ว่าบอกไว้แน่โนแพงโน แพงเอ้ย คันบ่แม่นเจ้าการทอง คันคนลองเจ้ากาง่ายบ่แพงบ่ แพงเอ้ย คันว่าคนนอคนนี้ บ่อาจไปนำเพียง บ่ให้มีละนำเพิ่น ดีซะเด้อแต่มื้อนี้ อย่ามีมื้ออีกต่อไป ค่ายลาบลาน คนมันงามน้องอยู่ แพงเอ้ย ตกมาเดือนสามคอย ลงลอยนอหนาวมีได้เด้อ แพงเอ้ย ตกมาเดือนสี่คอย คันคอยอายยังบ่มา อายเอ้ย แพงเอ้ย เพิ่นสิอยู่ยาวมัน ซามือมันนอเครือเก่าอยู่บ่ แพงเอ้ย เพิ่นสิดีอยู่บ่ล่ะ คันว่าอยู่กับมันมันนะ คันกินเบิ่งจากบ้าน ลงสิน้อยน้อยอร่อย แพงเอ้ย ลงสิลอยเด้อ 500 คันมาต้องอย่าสุเท อายโอ้ย เมื่อบ่ เมื่อบ่ คันมาลูกสิโต ถ้ากะโลกลูกสิแสง ถึงยามแล้วลูกสิเอิ้น ขอเชิญเจ้าให้กล่าวเมื่อ แพงเอ้ย คันว่าสุขเมื่อตอนหลาน คันว่าสารเมื่อตอนน้อง เมื่อตามทางเจ้าลอง เมื่อตามกองเจ้าเที่ยว แพงเอ้ย เรื่องบ่มีเจ้าอยากหา เรื่องบ่มาเจ้าอยากซื้อ เรื่องบ่คืออยากใส่ได้ดอก โอ้ย ว่าแต่บ่น้องเจ้า คันว่าเขาลูกสิง่าย ถ้าง่ายลูกสิแต่งได้เด้อ โอ้ย ถ้าตกนาปีหน้า ถ้าว่าปีหน้าสิมา จะมาพ้อกันใหม่ คันของเจ็บอยู่ปลายไม้ คันของไข้อยู่ปลายคอ อายโอ้ย พ่อเอ้ย ลูกสิเฮ็ดตามลาย ลูกสิมาให้น้องตามเมือน ถ้ามาสุขเมื่อเจ้าหลาย ถ้าสารเมื่อกับพี่กับน้อง เมื่อน้องคันว่าไปนาวังวัง อย่าเหลียวหลังขึ้นมาสั่ง ดีเสนอแต่มื้อนี้ อย่ามีมื้ออีกต่อไป การนัวน้องนี่ แขกเอ้ย แขกเอ้ย เจ้าดีๆ เอาละไปเลย พุทธมาคำคำมองอยู่ไปบ่ เมื่อบ่ คันว่าเมือนำข่อย ค่ารถบ่ให้เสีย ค่าเรือบ่ให้จ้าง นางที่ตายน่ะเป็นสร้าง เอราวัณเจ้าเขียว ถ้าว่าขึ้นนาทีสร้าง ที่มาจ้างขี่รถเมืออายโอ้ย แขกเอ้ย ถ้าว่าเจอไปแล้ว พักเด้อ ให้คนยุ่งยากมัน สร้างมันนอเพื่อเก่าได้เด้อ แขกเอ้ย เพิ่นสิดีอยู่บ่ล่ะ คันว่าอยู่กับมันมัน คันขี้แต่มันเพียงบ่รู้
นางบ่ได้ยินแขว
แขกเอ้ย คันว่าเจอไปแล้ว แขกเอ้ย อย่าสิเฮ็ดหัวลงต่อ อย่าสิต่อหัวลงอวย คันว่าบกกะกะแล้ว มันเหลือไว้ตั้งแต่วัน อายโอ้ย แขกเอ้ย แขกเอ้ย ไผสิไปนำห้อง ขึ้นมาผู้เก็บดอกโด อ้ายนี่เป็นหน้าผู้เก็บ นางสิเป็นหน้าผู้ห้อย ตาเว็นตกหน้าคำคอย ที่ว่าให้ตามมา อายโอ้ย แขกเอ้ย คันว่าคนนอคนนี้ มันพี่น้องเขายังหลาย ตาในเอ้ยเขายังอยู่ อย่าสิไปนำเดียว อย่าสิหนีแต่นำเพิ่น มาอยู่หอหน้าห้องกวาง เพื่อนกันลำบากใหญ่เลยเด้อ แขกเอ้ย คันว่าเมือละดังกำ คันว่าดินดำนาสุม เมือเบิ่งป่าละคุ้มบ่ แต่งขันห้ามาขันหนึ่ง ขันห้า มาเก็บกอกยาใส่นั่นนะ แพงเอ้ย จบมาบ้านร้านนี้แล้ว นอคนงามบอก แพงเอ้ย คันว่าลานะแม่นมาแล้ว เอาแนวนั้นแม่นมันไว้ เอาไหนเอาเด้อแม่นไปบ้าน มันวายก็แม่นขี้คร้าน ที่ใดละแม่นเอ็ดแน่ เอาได้คนงามบอก แพงเอ้ย จบนะแม่นเอาจังเจ้า นอคนงามบอก
ไป
เศร้า
ยายสามที่สี่คนเห็นเท่านั้นแหละ มันก็โศกมันเศร้า
เศร้า
ว่านั่นแหละ
แพงเอ้ย จบนะแม่นเอาจังได้ โอ้ย คนงามบอก แพงเอ้ย ดีมื้อนี้นะแม่นเอาจังเธอ ดีมื้อนั้นมันบ่แม่น นอคนงามบอก แพงเอ้ย ท่านทั้งหลายนะเพิ่นฮ้องไห้ นำไผเราไต่เห็น ท่านผู้ดีเด้อเพิ่นฮ้องไห้ นำผีเด้อแม่นตกปลา ท่านยอมนะแม่นทำไห้ นำอ้ายผู้บ่ตาย ได้คนงามตาย แพงเอ้ย จบนะแม่น จังเจ้า นอคนงามนอ แพงเอ้ย ให้พยอนนะแม่นยาวมัน ตามมือมาเราเป็นเพื่อแก นอคนงามเอ้ย คำเอ้ย คนสิดีจะบ่นอลา นอคนงามนอ
เจ้าไปแก้ได้ เจ้าแก้
แพงเอ้ย มันบ่จบนะบ้านนางเลี้ยว งามนอปานใดเลี้ยว ตามนี้นอให้เจ้าเบิ่ง มันบ่ยุ่งนอเป็นดังไม้ มันบ่ใสนอเป็นดังแก้ว นิ้วน้องว่าบ่เป็นนอคนงามนอ แพงเอ้ย คันว่าจะแม่นไปแล้ว โอ้ย ไปนะแม่นนำเดียว โอ้ย นี่นั่นแม่นนำเดิม ตาเลยเอ้ย คำเอ้ย นกกระเดินจะลงลางนวล ไปอ้อนเดินสู่งาน เดี๋ยวออกเดินเป็นนกหัว อ้อนก็อะไรมันเสียสัว ขอลาลงแล้ว
ให้เพิ่นไปเอากาบกล้วยไปเฮ็ดกระทงกับเรือ ไก่น้อย มีลาบสุกลาบดิบ
โอ้ย เดี๋ยว น้ำตาคอยใจ ลึงลึง แพงเอ้ย เสียงบ่ดีบ่ได้ตัดเอาแล้ว บ่ได้เรียน บ่ได้เรียนตั้งแต่น้อย บ่ได้เรียนตั้งแต่น้อย ให้เสียงของแม่ว่าว่าโอ้ นา น้องนา โอ้ย ลูกไผ่ยา สาวนวลน้อย แม่น้อยไปให้น้ำบ่ขาด คันไปน้ำบ่ ฝนตกลงน้ำบ่แห้ง คันคุยเป็นได้แต่ง คันคุยไปได้แต่ง ว่าหลายสัตว์หากบ่มีบ่ นวลน้องนี่นา โอ้ย น้ำสางไม่ใส่ ลึกลึกลง แม่เอ้ย แม่เอ้ย มันบ่จบบ่ได้แล้ว มันบ่มาบ่ได้แล้ว ผู้ตามีเจ้าเบิ่ง มันบ่นุ่งนอดังไม้ มันบ่ใส่นอดังแก้ว บ่แก้วนอบ่เป็น นวลนอนี่นา แม่เอ้ย เพิ่นสิเยินยาวมา สักมือมันนอเพื่อเราอยู่บ่ แม่เอ้ย ตีมือนี้ตั้งเพื่อ ตีมือมันบ่แม่น อย่าสิตกเด้อตำต้อย จะเป็นน้อยเป็นบ่ได้ นวลนวลนวล แม่เอ้ย ให้เลยคิดเด้อเจ้า มันคิดเข้าคำสา มันคิดว่าคำสาทอน บัดมาคำนอเขาย้อน คือเจ้าที่ตกน้ำนา ขอลาลูกลา